เออนั่นแหละ ลบลบลบ ลบลบโอ้ยเก่งเว้ย เดินไปก่อนเดินไปก่อนขึ้นแล้วขึ้นข้างบนแล้ว กระโดดเลยกระโดดข้ามโอ้โหกระโดดข้ามเลย โดดกระโดดได้ไหม โดดขึ้นมันกระโดดข้ามรถไฟนี่ทำให้ดูนี่ นี่ นี่
กระโดดยังไงล่ะ แย่งขึ้นเอา
อุ้ย
หาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาโดดข้ามรถไฟนี่ อุ้ย
ว้า โอ้ย อะไร
เออ <laughs> เล่นกล้องเล่นกล้อง
แน่เล่นเล่นกล้องอีกนี
แน่นอนอยู่แล้ว
่
อืม
อุ้ยทำไมไม่ไปวะ ดูเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะโดดโดดข้ามรถไฟเลยนะ มันยังไม่ขึ้นบนหลังรถไฟเลย
ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ นี่มันขึ้นแล้วนี่นี่ไหมมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ โดดเลยนี่ไหมขึ้นบนรถไฟเลย เออ
หาได้เนี่ย
เนี่ยไงนี่ ก็โดดเลยปุ๊บ เห็นไหม แน่
ตัวใหญ่เด็ก
นี่
ตัวเล็กเด็กดู
เดี๋ยวมันขึ้นบนฟ้าแล้วนี่ เช็ด อ่า
มันไปไหนอ่ะ
มันขึ้นบนฟ้าเลย
ที่บนฟ้ามันไปไหน
ไปเที่ยวเลย
อยู่ไหน
ตุ่มงอ แตว
เตวเตวเตว
เอา
ดูดูดูมันเล่นดูมันเล่น ลูกใครวะมันเล่นไอโฟนเว้ย ดูมันเล่นดูมันเล่น ลูกใครวะหน้าตาคุ้นๆว่ะ เออดูมันเล่นดูมันเล่นดู
ยิ้มใส่กล้องหน่อยยิ้มใส่กล้องหน่อย
เออเค้กเค้กดูกล้องหน่อยลูกอ่ายิ้มหวานหน่อยทำไงเนาะเออทักทายหน่อยเออลูกใครวะอมยิ้มอีกต่างหาก เออเอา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 
เอาเอาดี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 เอาไว้
ดูดูมันเล่นดูมันเล่นดูมันเล่น เออเอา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 อมยิ้มไปฝากไว้แล้วโอ
เออเอาสู้ไปเล้ย
เอาไปฝากพี่ชายมันไว้แล้วอมยิ้มอ่ะ
เนี่ยเดิน
เออดูดูดูมันเล่นเนี่ย
เนี่ยเดินมาอย่างเงี้ยเดินมาตอนกดเนี่ย
เออ เออดูดูมันเล่นเลย
ว้า
โอ้
เป็นตำรวจมันจับ
เออเดี๋ยวโอ้ดูเล่นดูมันเล่นเดี๋ย
โดนจับเนี่ย
เออ เอาดูเดี๋ยดูเดี๋ยดูมันเล่นดูมันเล่นลูกสาวใครวะเด็กหืม โอ้ย ลูกสาวค่อยว่าดูเล่นไหนดูดิเล่นอะไรเล่นอะไรดูดิเอาขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยโอ้ดูเล่นดูเล่นเออดูสาวไปดิเออนู่นนู่นนู่นดูเล่นเล่นอะไร เอาดูเอาเอาดูดิ ดูดินู่นนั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 ่น เออนู่นนู่นอุ้ยนู่นนู่นมันเล่นไอโฟนนี่ต่างหากนะ นั่นเออเอา เออเอาดูเล่นดูเล่นดูเล่นเออเอา
ได้แล้วแค่นี้
เออเอาเอาดูเล่นเอาเออเอาเออเอาเออ นั่นสอนวีต่างหากเลย เออดูเล่นมันเล่นอะไรวะเนี่ย
อ้าวตามอีก
เอาเออเอาตามอีกโอ้ โอ้มันลาวชัดๆดีกว่าตามเออ ไม่ใช่ชนเว้ย
เด้อ
เออ
สอง
เออ
เออ อร่อยแซ่บเวอร์เปล่า
แช่
แซ่บแล้วโอ้ย
เออ
ลาวเอ้ย เอายกใหม่ยกใหม่โออิชิไหมคะยกยกโออิชิไหมคะเนี่ย พูดดิพูดดังโออิชิไหมคะ
แม่ พูดแล้ว
พูดแล้ว
เออ ฝาไว้ปิดฝาไว้
ขา
อืม
ฝากไว้
เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ไปกินบ้าน
ปิดไว้ดี
เก็บดีๆ เดี๋ยวมันจะหกนะ
อะไรวะโอเว่นมันกินอะไรนะ
เฮ้ยกินอะไร
โอ้
เย็นเย็น
ย
เอาเอาเอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
โอเว่นกินเย็นเย็นโอ้
โอ้ย โอ้ยเย็นเย็น
ย
เออ
ไอแพนเค้กกินโออิชิคนละหัวกันเลย
เออ เอาดูแล้ว
เดิน
เอาลูกแล้วไว้ลูกเลย
ไปไหน
ไปไหน ไปไหนลูกเราจะนั่งกับพี่เอกจะนั่งกับพี่เอกอ่า
เออ ทำไม่ดีทำไม่ดี
เอก
พี่เอกค่ะ
เด็กนั่งกับพี่อีก
นั่งกับพี่เอกเนาะ
เดินเดิน
ทำไม่ดีทำไม่ดีเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วกทำดีเอา อืม เอาไม่อ้วกนี่
แม่ พ่อ
นะใส่รหัสก่อนใส่รหัสก่อนใส่รหัสก่อน
เสียงไหนนี่เสียงไหนนี่
เสียงเหรอ เสียงไปไหนวะ ไม่เสียงไม่มาวะ กดดิ กดเองอ่ะ ไหนดู ไปก่อนดิ ไหนไปก่อนดูดิดูเสียงให้ดูเสียงให้ทำไมเสียงไม่มาเนี่ย
โอ้ คนนี้
เออ
เอาไปก็ไปดูเด็กไปดูกับน้องนะ ดูนี่น้องเล่นอะไรดูดูได้
เดี๋ยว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 
โอเคคือ
นั่งดีๆเว้นนั่งดูน้องเขาน้องเขาทำอะไร
ทำเป็นเหรอ
เออเขาไปดูกันก็ได้
ดูดู กดก่อนกดก่อน ดูเสียงไปไหนวะเนาะ
เสียงมันไม่เปิดเลยเธอจะจับน้องเอ๋ไม่เปิดเธอจะจับน้ำแม่เปิด เกมอะไร
อืม
พี่เอกก็เปิดเสียงไม่ได้มั้งต้องให้ให้แม่หมอเปิดให้
ก็ให้ลุงเอก ก็ให้พี่เชเว่นเปิดให้
เออพี่เซเว่นพี่โอเว่น
พี่เซเว่น
ไม่ใช่พี่เซเว่นพี่โอเว่น ให้พี่โอเว่นเปิดให้นะคะ
เจดีบอกว่า เจดีบอกว่านัดตูนเขาเรียกนัดตูน
เออนะตูน
ตูน
ให้พี่ให้พี่โอเว่นไม่ใช่พี่เซเว่นนะคะ
พี่เว่นเธอ อะไรเนาะ
จับดิ
หนูหนูตุ ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
เอาสนุกกันใหญ่
ว้าว
นั่นเห็นไหมสนุกเขาละอันนี้ อ้าวพักพอแค่นี้ก่อนนะครับให้ แพนเค้กเขาสนุกกับการเล่น iPhone นะครับ
สองร้อย สี่โลอ่ะลองสี่โลก่อน เดี๋ยว ลองสี่โล หมูสี่โล เออ
ไม่ไป
อืม ห้าร้อยห้าร้อยถ้วนห้าร้อยถ้วน สองร้อย อืม ห้าบาท อืม อืม ข้าวเหนียวหุงก็ดีที่บ้านเนี่ยมีหมกข้าวเหนียวอยู่
พี่เซเว่นไม่ไป
ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันยังไม่ได้มาเลย หนึ่งตอนตีสี่เนี่ยก็พายแพนเค้กมาเที่ยวอย่างเงี้ย วัดโพเนี่ย พายแพนเค้กมาขี่ชิงช้าอยู่วัดโพเนี่ย มาสองคนนี่แหละ
ใช่
เออ ไอ้ปังปอนอยู่กับแม่มันนั่นแหละ
กินอาร์
โอ้ยมันไม่มามันเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็แม่มันจับอาบน้ำ เมื่อวานนี้มันก็มากับแม่ไอ้เมื่อวานมันไม่ได้เล่นดีกว่ามันมันน้ำมูกไหลเลยขี้เกียจพาออกมา มันเล่นอะไรอะไรไอ้บ้านอะไรนั่นสูงๆนั่นสไลเดอร์มัน
ทำไมไม่เปลี่ยนทีวีใหม่
เออบ่แม่น ของเขาหรือว่าเสียเงินยี่สิบบาท ก็ของเขาอะนะไม่รู้ของใครเนาะแต่ไม่รู้นี่ไงว่าของใคร โอ้ยมันไม่ได้ลงไม่รู้มันอยู่ไปไหน เออ เสร็จแล้วก็พามาขี่ไอ้นี่ไอ้ อะไรม้าหมุนนั่น ไม่ชอบยังไงม้าหมุนมันจะขึ้นอยู่ โอ้ยมันไม่ขึ้นขึ้นม้าหมุน ก็มันบอกมันจะขึ้นม้าหมุนมันขึ้นม้าหมุน ก็พาไปขึ้นม้าหมุนเสร็จแล้วมันจะขี่อะไรของมันอีกมันจะเล่นอีกตั้งหลายอย่าง อย่างละยี่สิบ ก็บอกเล่นสองอย่างก่อน แม่ให้ไหนละเงินเองนี่ เออเมื่อวานมันมาเล่นกับแม่มันเมื่อวานนี่นะ เออ มันอยู่บ้านอยู่มันไปกู้ภัยมันอยู่เนี่ย
หน้านี่
มันบูรู้ยังมันใส่เลยใส่ได้อยู่มั้ง
ไม่มีอะไร
ยังไม่ใส่ อืม ก็พามันเล่นมาหมุนเสร็จนี่เลยพา
ไม่ มันตรงตำรวจมัน
เค้กเล่นเสร็จก็เลยมาบ้านบ้านพี่เดือนเนี่ย เออนี่นั่งเล่นบ้านพี่เดือนนี่ มันก็ กินข้าวแล้วป้อนข้าวมันเสร็จแล้วก็รีบพามันออกมาเล่นนั่นแหละ เลยมันมากับตาเดือนมันบอกอยากกินโออิชิก็ตาเดือนพาไปเอาเลี้ยงโออิชิ เลี้ยงโออิชิกับอะไรอมยิ้ม เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เขาหั่นมาให้นะ
แต่พี่เขาเล่นก่อน
สั่งเสร็จแล้วก็แกเอาตุ๊กตาแกหมักให้ก่อน
เราก็เล่นเขาแบ่งเขา
แกหมักให้เราก็มาเสียบเอาเองแต่ว่าเราถ้าเราเสร็จของพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็ไปหาซื้อเอาเองก็ได้ซื้อหมูซื้ออะไร
เขาจะเล่นให้ดูเลย เขาเล่นได้ มันไม่เสียตังค์หรอก
แล้วเราก็มาหมักเอง
อืม
เพราะแกทำให้ดูเฉยนะ
อืม
อืม หมักเองแต่ว่าตับเครื่องในนะก็สั่งกับแกเลย
กดเสียเลย
ก็ขาย มันสองโลอ่ะก็สองร้อยอ่ะโลละร้อย ก็เอาเครื่องในมาสองโลมาลองก่อนสองโล เพราะข้างในมันมันขายไม้ละสิบบาทไง
มันเล่นไม่ได้นะมันก็เล่นมันได้
เออ เดี๋ยวว่าสองโลมันก็ได้ประมาณสามสิบสามสิบสี่ไม้มั้งประมาณนี้ละมั้งมันจะได้กำไรประมาณร้อยกว่าบาทข้างใน
เล่นกับไม่เป็น
เออวันนี้มันจะเข้ามานอนด้วยบอกวันนี้ บอกเข้ามาก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้จัก
ก็พรุ่งนี้เช้าก็ออกมา ว่าจะไปขายน้ำมาเลยตามจริงนะมันมันบัวทันเสร็จปุ๊บก็เลยไปรับไอ้บางปอนกับไอ้แหม่มไอ้ไอ้แพนเค้กก็ สี่โมงกว่าแล้ว เผื่อมารอมันกลับจากที่ทำงานอีก
ไม่โดนเดี๋ยว
เลยบ่ได้ไปซื้อของ
เราเล่นก่อน
พรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวเอาเล่นก่อน
จะเตรียมอีกทีหนึ่ง อืม
กินน้ำเย็นก่อนไป
อืมอืม ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เอาวางละ ลืมให้คุยเลย
อุ้ยเอ๊ะแล้วก็หมู